งวดที่แล้วต้องขออภัย FC หลุดเนาะแม่เนาะงวดที่แล้วเนาะ
หมอผีเขมรหลุด
หลุดไปงวดที่แล้ว
งวดนี้ไปเอาสูตรใดมาให้ FC อีกเนาะงวดนี้
ตอนนี้มีสูตร หมอธรรม
อืมหมอธรรม
สูตรหมอธรรม
สูตรหมอธรรม
งวดนี้เอาสูตรลองเบิ่ง
โอ้สูตรหมอธรรมให้มาเพิ่นเป็นหมอยาจั่งซี้บ่
เพิ่นเป็นหมอธรรมเป็นหมอยานำ
อืมแม่นซะบ่แม่
เขาทุกงวดอยู่เด้สูตรของเพิ่น
แม่ดวงนี่ก็มักเลขไปหาแต่สูตรมาปล่อยตัวนี้
ไปหาแต่สูตร ไปหามาให้ FC พร้อม
โอ้งวดที่แล้วเข้าบ่
งวดที่แล้วเพิ่นเข้าอยู่
เข้าตัวใดหั่นนี่
เข้า52
52
จ้ะ
ป๊าดสูตรคิ้วอยู่เดะล่ะเนาะ
คิวอยู่
เป็นสูตรหมอธรรม เป็นญาติแม่นะครับหรือว่า
เป็นเว้าง่ายว่าเป็นปู่เนาะ
อืม
แต่กี้เพิ่นเป็นหมอธรรมเป็นหมอยานำ
สูตรเอาเลขนี่
สูตรเอาเลขนี่เพิ่นสิถูกประจำแต่กี้
ครับ
ถูกทุกงวดทุกงวดแต่กี้สมัยแต่กี้บ่ซื้อหลายเนาะ
อืม
อืม
ซื้อเทื่อละ20 30เพิ่นก็ได้ทุกงวด
อืมเพิ่นเอิ้นสูตรอั่นหมอธรรมหมอยา
สูตรหมอยา
ปัวแบบใดปัวคนคือว่าหมอยา
หมอธรรม เพราะว่าเพิ่นเป่า
อืม
เป็นหมอเป่า
เป่าแข้งเป่าขาจั่งซี้
เป่าแข้งเป่าขาเจ็บตาเจ็บหยังเป่าเด็กน้อยไปจั่งซั้นนะ
เซาบ่หั้นนี่เขาเจ้า
เซา
อืมตอนนี้เพิ่นยังอยู่บ่
เพิ่นเสียไปแล้ว
อื
อืม
ม
เสียไปหลายปีแล้วก็เลยเอาสูตรเพิ่นมาใช้
อืมว่าสิแม่นบ่เนาะ
ว่าสิแม่นบ่เพราะว่าหมอผีเขมรหั้นก็หลุดเนาะคือเอาสูตรมาเบิ่ง
ครับ
เออ
มาลองเบิ่ง
อันนี้ยังไม่เปิดเผยที่ไหน
ยังเลย
อืม
ครั้งแรกนะแม่เนาะ
จ้าครั้งแรก
อืมบัดนี้คือว่าแม่ฝันอยู่
ฝัน
อืม
<coughs> ฝันอยู่ฝันว่าได้เมือบ้านนั่นล่ะ
อืม
อันคือเว้าง่ายว่าย่าเพิ่นมานำเอิ้น
อืม
เมืออยู่บ้านอยู่เมืองแหน่เพิ่นว่าซั้น
อืมเพิ่นเสียแล้วบ่ย่า
เพิ่นเสียไปแล้วบ่มีผู้อยู่บ้านเพิ่นว่าเมืออยู่บ้านแหน่เพิ่นว่า
อืม อืม
ก็เลยพาลูกน้อยไปไปแล้วมันเป็นกระต๊อบเนาะเป็นกระต๊อบมุงไผ่หญ้า
อืม
แต่เพิ่นก็เฮ็ดงามงามเพิ่นเฮ็ดไว้ให้
อืม
ก็เลยพากันไปนั่งเล่นอยู่กับลูก
อืม
พอดีเพิ่นย่าเพิ่นก็เลยมา
อืม
มาเพิ่นก็ดีใจหลายเพิ่นก็แล่นกอด
ทะเบียนบ้านอิหยังอะเนี่ย
ทะเบียนบ้าน154
154อืม อันนี้คือฝันเกี่ยวเรือน
แต่ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้สองเที่ยวแล้วเดะ
บ่
เที่ยวว่างหั้นก็ฝันเห็น
อืมฝันจั่งใดงวดว่าหั้น
ฝันว่า อั่น พาลูกไปยามบ้านคือกัน พาลูกไปยามบ้านคือกัน
อืม
ก็ลูกผู้นี้ล่ะเป็นผู้หญิง
อืม
ความเป็นตารัก ไปแล้วเพิ่นออนซอนหลายเพิ่นก็กอดก็หอมหลาย
ฝันน่ะ
ฝันนั่น
พาผู้ใดก็เมือบ้าน
พาลูกสาว
ลูกสาวเป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
อั่นเด็กน้อยความเป็นตารักนะ
อืม
ความหยอกความนั่น
อืม
อั่น ก็เลยว่าพาไปหา อั่น ปู่หาย่าหาพ่อมันก่อนนะว่าซั้น
อืม
ไปแล้วมันก็ดีใจหลายพากันแล่นกอด
อืม อืม
กอดหลานน่ะ
เมือเรือนน่ะ
เมือเรือน
ฝันเกี่ยวเรือนนี่สองรอบแล้วบ่
สองรอบล่ะ
บ้านเลขที่อิหยังเกาะ
บ้านเลขที่154
อยู่อุบลพู้นน่ะ
อยู่อุบล
อืมบ่แม่นเพิ่นอั่น
จั่งว่าคือฝันแนวเดียวกันน้อวะ
อืม สูตรนี้ก็สูตรเพิ่นนั่นล่ะว่าติ
อันนี้ก็สูตรเพิ่นก็เลยเอาสูตรเพิ่นมา
อืม
สูตรเพื่อนแม่นไหมครับแม่
แม่นอยู่เดะเพิ่นเข้าประจำอยู่
อืม
เข้าทุกงวดอยู่สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ครับ
อืมอันนี้บ่แม่นหมอผีเขมร
บ่แม่นหมอผีเขมรเป็นหมอ
อัน
เป็นหมอยา
ยา
อันนี้หมอยาหมอทำ
หมอยาหมอ
หมอ
เอา
ธรรม
เป่า
ทำไมเพิ่งมาปล่อยล่ะแม่เพิ่งเจอหรือว่ายังไง
มัน เมื่อบ้านว่างหั้นก็ได้มาเนาะ
ครับ
มันหลายอาจารย์เนาะ
มันหลายอาจารย์ก็เลยบ่ทันได้ปล่อย
เออ
ลองอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ลองเบิ่งซั้นนะ
อืม อืมว่าไปสิแม่น
อื
ว่าสิ
ม
บ่
เป็นจั่งใด
ครับ
ก็หลุดไปว่างหั้นเนาะ ก็เลยเอาสูตรนี้ลองเบิ่ง
ครับ สูตร
สูตร
งวดที่แล้วเข้าตัวไหนครับแม่
52
52อาแม่ดวงนี่มีหลายสูตรหลายอาจารย์เนาะ
มีหลายสูตรตะ
มีหลายสูตรไปเสาะหามาให้จนให้ FC ทุกงวดทุกงวดนั่นล่ะ
ครับ
มักเลขว่าติ
มักเลขถูกบ่ถูกก็บ่ว่ากันเนาะ
เออเป็นความเชื่อ
ครับ
เออเป็นความเชื่อเราก็บ่รู้คือกันเนาะ
ส่วนบุคคล
แต่ว่าหมอผีเขมรนี่คือหลุด
หลุด
ครับหลุดก็ว่าหลุดเนาะแม่เนาะ
อืม
หลุดก็ว่าหลุด
หาอาจารย์ใหม่บ่บัดนี้
ครับ หาอาจารย์ใหม่
หาอาจารย์ใหม่
เอ้ยเขาสิว่ายายนี่ไปหาแต่เลขเขาสิว่าเนาะคน
ก็
<laughs> มักเนาะแม่เนาะ
มักเลขเนาะ
อาชีพแนวนี้มันมักเนาะ <laughs>
<laughs> มักเลขก็เลย
มันมักเลขก็เสาะหา
ครับ
อืม
มักคักเลยทีนี้นะแม่นะส่วนมากจะเข้าสองตัวหรือสามตัวแม่
มักคัก ส่วนมากสูตรนี่บ่
ครับ
สูตรนี้แต่กี้มันสิเข้าสามตัวเดะส่วนมาก
อืมส่วนมากจะเข้าสามตัว
อืม
แต่ตั้งแต่กี้นั้นบ่เอานำเพิ่นจักเทื่อแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นั่น
เออ
ครับเป็นพ่อปู่ใช่ไหมครับ
เป็นปู่
เขาเอิ้นหมอยา
อืม
เอิ้นหมอยา
หมอยาหมอธรรม
เขาเป็นเป่าบ่แม่
ไปเป่า เป่าพวกตาแดงพวกเจ็บขา
อื ม
เป่าเด็กน้อยนะ
หมอเป่าอ่ะ
อืม
หมอเป่า
หมอเป่าหมอยา
อืม ต้องอธิบายชัดเจนคือเป็นหมอเป่ายานะครับ
เป็นหมอเป่าหมอเป่ายา
อืม <laughs> ต้องอธิบายด้วยไม่ใช่หมอยาอะไร
แต่สมั ยโบราณเนาะ
อืม
สมัยโบราณเด็กน้อยไห้
อืม
ก็เป่า
เป่าแล้วหายบ่แม่
เป่าก็เซา
ก็เป็นความเชื่อนะแม่เนาะ
เป็นตาแดงเป็นคอไข่จั่งซี้เป่าก็เซาเดะ
อืม
โอ้โห
เชื่ออยู่เพราะว่าเคยถือกับเจ้าของเองมาแล้ว
ครับ เป็นหมอเป่า
เป็นหมอเป่าโดยเฉพาะ
โอ้แล้วท่านไปเอาสูตรมาจากไหนทำไมแม่นอย่างไรครับแม่
สูตรเพิ่นมักแนวนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นคนมักแนวเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเองนั่นล่ะ เพิ่นก็ตีเป็นสูตรไว้
ส่วนมากเลขของปู่ที่ท่านเสียไปเนี่ยสามตัวใช่ไหมแม่
สามตัว
สามตัวนี่กลับด้วยไหมหรือว่าตรงๆเลย
สมัยแต่กี้ ส่วนมากสิตรงตรงเดะ
ครับ
ว่าแต่มื้อใด อั่น ออกมื้อใดเนาะ
ครับ
ยามมื้อแลงมาจั่งซี้เพิ่นสิแอะแอ่นมาแล้ว
อืม
เก่งเลย
เป็นมา
โอ้
เพิ่นสิแอะแอะแอ่นมาแล้วเพิ่นม่วนหลายเพิ่นก็
เพิ่นถือเลขอะ
ถูกเลข
<laughs> อืม
เพิ่นมักเลข
จั่งว่าเอาของเพิ่นเอาสูตรเพิ่นมาปล่อยลองเบิ่ง
ครับเผื่
อืมครั้งแรกมันบ่นี่
อเข้าเนาะ
เมืออุบลว่างหั้นเนาะไปสอบเห็นเนาะแล้วเอาสูตรเพิ่นมา
อืม มีสามตัวสองตัว เอายกให้เบิ่งแหน่แม่บัดนี้
มีสามตัวกับสองตัว ลองสูตรนี้เบิ่งงวดนี้
อืม
คือไม่ต้องกลับใช่ไหมคุณแม่
เขียนใส่กระดาษมาพร้อม
ก็ ส่วนมากสิบ่ได้กลับเดะ
โอ้โห แม่ดวงเก่งไม่พร้อมเลย
ต้องกลับ นั่งเก่งให้พร้อม
ขอแต่ว่าจับถูก
อืม
ครับ ขอให้ว่าจับถึก
ตัวนี้แม่ดวงจับมาให้
อืม
เอายกไป
ผมมักแต่ 95นี่แหละแม่
ไผมักก็จัดบ่
295 เนี่ยสวย
มันเบิ่งแล้วมันสิเข้าทุกงวดแต่ว่าจับถูกนั่นนะ
ครับ
อืม
มันสิมีในสูตรทุกโตนะ
สถิติที่แม่ดูย้อนหลังเนี่ย เข้ามากี่งวดแม่สถิติเลยนะ
เบิ่งมัน สามสี่งวดแล้วเดะ
สถิติย้อนหลังใช่ไหมครับ
แม่น
สองตัวหรือสามตัวแม่สถิติย้อนหลังเนี่ย
สามโตก็มีสองโตก็มี
อืม สถิติย้อนหลังคือสองสามสามสี่งวดแล้ว
สามสี่งวดแล้ว